สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์หญ้าออกนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 นะคะ ฝรั่งค่ะ ฝรั่งที่อยู่ในคลิปค่ะ ภูมิใจนำเสนอฝรั่งมาก เรามานับฝรั่งที่อยู่ในต้นของเรากันเถอะค่ะ ฝรั่งต้นเดียวดกมากค่ะคุณ อันนี้สองค่ะ สองนะคะ นี่ค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ ห้าค่ะ หก เจ็ดค่ะ หก เจ็ดแล้วนะคะ นู่นข้างบนค่ะ ข้างบน ข้างบนนู่นค่ะ แปดนะคะ นู่นค่ะ นู่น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  เก้าค่ะ นะคะ ฝรั่งปีนี้ดกมาก ติดลูกดกสุด เนี่ยค่ะ 10 ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย 10 ค่ะ 11 ค่ะ นะคะ 12 ค่ะ นี่ค่ะเนี่ย 13 14 ค่ะ 15 ค่ะ 16 ค่ะ 17 ค่ะ 18 นะคะ 19 ค่ะ 20 นะคะ นี่ค่ะ 21 22 23 ค่ะ ฝรั่งของ Sayrung 24 ค่ะ ทั้งหมด 24 25 ค่ะ ฮ่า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  หมดหรือยัง ตอนนี้เรานับฝรั่งได้ทั้งหมด 25 ลูกค่ะ คุณค่ะ ฝรั่งอีฉันดกมาก ต้นเดียว 25 ลูก คุณ ต้นนี้ไม่มีลูกเลยนะคะ ต้นนี้ไม่ติดลูกเลยนะคะ เหมือนเป็นหมันยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ต้นนี้ค่ะ 25 ลูกค่ะ คุณค่ะ ฝรั่งอีฉันดกแบบดกวังเวอร์ค่ะ ดกมาก ลูกไม่สวย เพราะว่า Sayrung ไม่ได้มาดู Sayrung ทิ้งเขาไป 2 เดือน แล้วก็มาครั้งนี้แล้วก็จะมาอีกทีช่วงเดียวกันของเดือนตุลา ก็คือปลายเดือนตุลา ทีนี้ ลูกไซส์ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไซส์เนี้ย ถ้าเป็นไซส์เนี้ยเท่ากับ เท่าเนี้ยค่ะ เท่าแบบว่า 2 นิ้วเนี่ย ดูนิ้วซะก่อนนะ อ่ะ ลูกไซส์นี้เท่ากับ 2 นิ้วกว่าๆเนี่ย Sayrung จะยังไม่เก็บไป แต่ว่าลูกไซส์เนี้ย กลัวเขาจะเน่าก็จะเก็บไป เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ลูกไซส์เนี้ยจะเก็บไป มันเป็นลูกไซส์ประมาณ 3 นิ้ว เนี่ยค่ะ 3 นิ้ว เพราะมันทิ้งไปเดือนหนึ่ง Sayrung กลัวว่าเขาจะเน่าก็เลยจะเก็บไปกินนะคะ นี่ค่ะ ดีไม่ดี Sayrung ได้นี่ 26 อะเนี่ย 26 ลูกค่ะ โอ้โห ฝรั่งอีฉัน เราจะให้ดูกิ่งนี้ที่บอกค่ะ ดูกิ่งนี้นะคะ นี่คือกิ่งค่ะ นี่คือกิ่งนะคะ กิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้กิ่งเดียวมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก หกลูกค่ะ คุณดูนะ กิ่งเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ 56อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่56อยู่นี่ โอ้โห แล้วแบบมันทำให้กิ่งโน้มเลยนะ ดูนี่ค่ะ กิ่งโน้มไปเลยอะ กิ่งอ่อนๆของเขาเนี่ยค่ะ ติดลูกดีมากแล้วโน้มลงมาดูดิ โน้มลงมาในสภาพใบคว่ำเลยอะคิดดูดิ มันหนักมากไงคะ มันหนักมากเลยอะลาไปด้วยฝรั่งที่แบบว่านะคะ หนักมากของอีชันนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งของอีชันค่ะสวัสดีค่ะ